สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูทร Channel นะครับ มาพบกับแนวทางหวยฮานอยเหมือนเดิมครับ พบกับที่เก่าเวลาเดิม วันนี้วันที่ ยี่สิบ เรามาสรุปของวันที่ สิบเก้า กันนะครับ รอบ ปกติเชฟหนุ่มให้ไปเด่น เก้า กับ แปด แต่ออก ห้าเจ็ดสอง กับ สองสาม ก็ไม่เข้านะครับ ได้แต่ใกล้เคียง เจ็ดสอง มันออก แปด เอ้ย ให้ แปดสอง เก้าสอง ออก เจ็ดสอง ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ มาเจอกับ พบกับสูตรวันนี้คำนวณมาให้แล้ว มันเป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ก็มาดูกันเลยครับ ของวันที่วันนี้วันที่ ยี่สิบ เมื่อคืนฝนตกหนักว่าจะทำคลิปก็ไม่ได้ทำ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ห้า ครับ หกสี่ นะครับ ฮานอย รอบสอง เน้นปกตินะครับ เน้นรอบปกติเลยนะครับ ตัวเด่นที่เชฟหนุ่มคิดคำนวณมานะครับ เด่น มีกับตัวเด่นกับตัวรองครับ เดี๋ยวเชฟหนุ่มขออภัย เด่นตัวเด่นกับตัวรองนะครับ ตัวเด่นก็จะมี เอ่อไหนนะคิดไว้ไหนแล้วเนี่ย เด่นสามนะครับ รองสองครับ จับคู่มาให้ครับ ก็จะเป็น สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า แล้วก็ สามศูนย์นะครับ ถ้าสองกับสองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า แล้วก็ สองศูนย์นะครับ เด่นกับรองมาด้วยกันก็เป็นสามสองนะครับ เลขเบิ้ลก็จะมี สามสาม กับสองสองนะครับ รอบนี้ ให้เลขเบิ้ลด้วยครับ เพื่อเป็นแนวทางครับ เพื่อที่จะไม่พลาด บางทีเชฟหนุ่มให้ไปเข้าแต่ไม่ได้ให้เลขเบิ้ลอย่างเงี้ยครับ ก็ ขอโทษขออภัยเนาะ แต่วันนี้ก็จัดให้เต็มๆแล้ว ตัวที่เชฟหนุ่มชอบวันนี้นะครับ ของรอบ อ่า ปกตินะก็จะเป็น อ่า สามห้าสองห้า แล้วก็สามหกสองหกนะครับ ตัวตัวนี้ก็คือตัวเด่นกับตัวรองครับ เด่นกับรองตัวนี้ก็เข้าบ่อยเหมือนกันเมื่อวานก็เข้านะครับ เมื่อวานเข้ารอบอ่า เข้ารอบอ่า พิเศษ เชฟหนุ่มให้ไปเด่นศูนย์รองหนึ่งก็เข้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะก็ ก็ดีใจกับคนที่ตามนะครับ แต่เชฟหนุ่มก็ไม่ได้อันนี้ก็คิดคำนวณให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ เพราะว่ามี หลายช่องทางให้เราได้รับชมเอาตามที่เราชอบเนาะเชฟหนุ่มก็ทำตามสไตล์เชฟหนุ่มครับ ก็ รอบนี้ก็ฟันให้แล้วครับ สามห้าสองห้า เลขเบิ้ลก็จะสามสามสองสองครับ ก็ลองไปพิจารณาดูครับ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะมีเข้ามีหลุด เมื่อวานก็ยังโอเคได้เข้าเชฟหนุ่มให้เข้าอยู่รอบ อ่า วี ไอ พี เนาะเข้าเบิ้ลห้าห้าเนาะให้งวดแรกเลยเมื่อวาน เลขเบิ้ลงวดแรกก็มาก็โอเคดีใจด้วย ใครที่ตามก็ดีใจด้วยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่กับสูตรหน้านะครับ สวัสดีครับผม